นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้าย ตอนที่ยี่สิบเจ็ด เมื่อคนโดนกวนยามหลับนึกรำคาญ นารดาก็ปัดมือไม้ไล่อะไรบางอย่างที่ทำลายนิทรารมณ์อันแสนสุข แต่ไงมือเล็กๆของเธอถึงได้ตบ ถูกเนื้อดังเพีย จนเธอต้องลืมตาโต พบว่ามือของเธอ ตบโดนใบหน้าของเรนันโด เขากำลังก้มลงมาจ้องหน้าเธอ ใบหน้าของเธอ อย่างชิดใกล้ ส่งผลให้หน้าที่แดง นิดๆนั้นเพราะโดนเธอตบ เขาถลึงตาใส่เธอเหมือนโกรธที่โดนตบ ทำเอานารดาเองก็ทำตัวไม่ถูกเช่นกัน เมื่อลืมตามาพบกับคนที่ตนพยายามหลบหน้ามาโดยตลอด แค้นหรือไงถึงได้ตบฉัน ฮึ เขาแกล้งโกรธทั้งที่เขาเองนั่นแหละจงใจจะปลุก ก็ขนาดอุ้มพามานอนถึงถึงเตียง เธอยังไม่รู้สึกตัวแบบนี้ เขาก็ไม่ถนัดจะลักหลับเธอซะด้วยสิ ก็คุณจะก้มหน้าลงมาทำไมล่ะ นารดาขยับตัวยิกยัก ทำท่าจะหนีลงจากเตียงแต่เป็นเพราะเขาทาบตัวลงมาบนตัวเธอ เธอจึง ไม่อาจจะลุกหนีเขาได้ เขาหัวเราะหึ่ในลำคออย่างชอบใจ ดูเหมือนนาราดาคนนี้จะไม่ใช่นาราดาคนก่อนที่มีท่าทางเหนียมอาย แต่ตอนนี้เธอกล้าเถียงเขาชอดๆ ก็สะดุ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เขาคิด สนุกสนุก ปากเก่งขึ้นเยอะเลยนะที่รัก ใครเป็นที่รักของคุณคะ ก็ไหนว่าเกลียดนะเกลียดนะ ก็ออกไปสิ ไปให้ห่างๆฉันเลยนะ อีกอย่างที่รักของคุณ ก็ไม่ใช่เมียหญิงฉัน โน่น คนที่กอดแขนคุณโน่น หญิงสาวว่ายังเหลืออด หึงหวงเขาอย่างไม่เข้าที เธอยังคงบิดตัวหนี แต่ ยิ่งเธอขยับตัว เนื้อตัวอวบอิ่มก็ยิ่งเพิ่มแรงปรารถนาให้เขา โดยที่เธอไม่รู้ตัว ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้มีอะไรกับพี่สาวของเธอ เนย เธอก็รู้พอๆกับฉันว่าพี่สาวของเธอน่ะมีคู่หมั้นแล้ว ข้อนี้เขาไม่ได้โง่ เรนันโดเองก็ฉลาดพอที่จะไม่คิดสุงสิงกับชนทิชา แม้ว่าหล่อนพร้อมจะขึ้นเตียง ต่างจากเมียของเขา ที่เขานึกอยากจะขึ้นเตียงกับเธอเท่าไหร่ กลับต้องให้เวลาเธอปรับตัว จนผ่านเวลามาเนิ่นนาน กระทั่งเขาหูเบา เชื่อคำหลอกลวงของชนทิชาและเอกสิทธิ์ที่สร้างเรื่องมาหลอกลวง โชคดีที่แอสตันทำให้เธอกลับมาเป็นของเขาอีกครั้ง ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะสูญเสียเธอไปเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เขาจึงถึงบางอ้อ ทั้งหมดมันคือแผนการของชนทิชาสินะ ฉันมีเรื่องจะถาม เขานึก ทำท่านึกขึ้นได้ และนารดาก็เอียงคอนิดๆ ท่าทางแสนงอนทำให้เขานึกหมั่นเคี้ยว จนหอมแก้มนวลดังฟอดแดงๆ ก่อนจะจงใจกดริมฝีปากจูบเธอแดงๆ และจงใจบดเบียดร่างกายตามแรงปรารถนา ไม่สนหรอกว่าริมฝีปากของเขาที่ถูกเธอกัดจะยังเจ็บแปลบ แต่พอร่างนุ่มๆนิ่มๆ มันน่ากอดน่ารัด ทำให้เขาอดใจไม่ได้ นารดาหอบหายใจเฮือกหนักๆ ปิดปากเขาพลวัน เพราะเธอเองก็ทนความเสียวซ่านไม่ไหว อย่าสิคะ จะถามอะไรก็ถาม อย่าทรมานฉันได้ไหม เขาหัวเราะ ทั้งที่ริมฝีปากยังซุกไซผิวนุ่มๆ แถวแถวไหปลาร้าลงไปที่ความอวบนุ่มที่ล้นออกมาแบบเกินพิกัด มือร้อนๆยังระรานตามผิวนวลเนียน เรื่องเนยกับนายเอกสิทธิ์อะไรนั่น เมื่อเอ่ยถึงพี่เอกของเธอ หญิงสาวก็ยังคงแปลกใจ ฉันไม่เคยโกหก เขากับฉัน เราเป็นพี่น้องกัน เราโตมาด้วยกัน ฉันไม่เคยมองเขาเป็นอย่างอื่น เรนันโดขมวดคิ้ว ฉันไปเยี่ยมป้าเอื้อย แกว่าพี่เอกไม่กลับมาเลย เรนันโดยิ่งฟังก็ยิ่งเดาได้ว่าน่าจะเป็นความคิดของชนทิชา ที่วางแผนร้าย แล้วระหว่างนายนั่นกับพี่สาวของเธอล่ะ พี่หนิงน่ะหรอคะ พี่หนิงน่ะเกลียดพี่เอกยังกับอะไรดี ถามทำไมล่ะคะ เรนันโดถอนใจ ก็เพราะสองคนนั้นรวมหัวกันมาหลอกให้ฉันเชื่อน่ะสิ ถ้าเดาไม่ผิดก็คงเป็นชนทิชาที่วางแผนทั้งหมด ยิ่งพูดก็ยิ่งงง นาฏลดาเป็นคนซื่อ ยิ่งเธองงเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้เธอฟัง นาฏลดาถึงบางอ้อ ก็คงไม่แปลก พี่หนิงน่ะเกลียดฉันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เดนันโดถอนใจ คำพูดเพียงไม่กี่คำกับประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขามันทำให้เขาเข้าใจผิดไปทั้งหมด โชคดีแค่ไหนที่ไอ้แอสตันมันจับสาวซื่อมาล้างน้ำให้หอมจัดแล้วเปลี่ยนตัวเองเข้ามา ไม่งั้นเขาคงโง่ให้ชนทิชาหลอกเอาได้ง่ายๆ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ท่าทางบดเบียดร่างกายเข้าหาร่างนุ่ม จนเธอรับรู้ได้ว่าตอนนี้เดนันโดจูเนียร์กำลังอ้วนพีและบดเบียดขาเดียวของเธออยู่ จนใกล้จะกลางลำตัวของเธออย่างน่าหวาดเสียวที่สุด เธอจึงรีบผลักเขาออก นี่คุณโดนันโด หืม ตอบรับทั้งที่ริมฝีปากและจมูกยังดอมดมเนินปทุมหอม ฉ- ฉันหิวแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ ดวงตาสีดำสนิทหิวโหยพอๆกัน อืม ฉันก็หิว แต่ท่าทางเขาจะไม่ได้หิวอาหารนะสิ เมื่อเขายังคงก้มหน้าก้มตาจัดการเธอให้อยู่ในชุดวันเกิด อะ ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ คราวนี้เธอแทบจะบ้าคลั่ง ต้องยอมตามใจคนหิว มือเล็กๆยกขึ้นห้ามเขาแต่ไม่เป็นผล พยายามจะดันอกกว้างของเขาออก เพราะกลัวจะเจ็บเหมือนครั้งแรก แต่มันกลับไม่เจ็บมากมายนัก มีแต่ความระบม จากนั้นสิ่งที่เธอรู้จักก็มีแต่ความเสียวซ่านและความสุขในบทบาทแห่งเซ็กที่เขามอบให้ เขากำลังสอนเธอกระทั่งทั้งคู่ ทั้งคู่ได้หอบหายใจอยู่บนเตียงนุ่ม สมใจอยากของเขา เขาก็ยกหูโทรศัพท์ สั่งอาหารชุดใหญ่ขึ้นมากินสองชุด ซึ่งเป็นอาหารฝรั่ง แต่ไม่ลืมสั่งไข่ลวกมาอีกสี่ฟอง เมนูไข่ลวกของเขานี่แหละที่ทำให้ณรดาถึงกับเขิน เขาข้างเขาใช้สิทธิ์ในการเป็นสามีจนเกินคุ้ม เอาใจเธออย่างดี แอสตันบริการทั้งคู่อย่างมีความสุข ขณะที่นาฏดาได้แต่เขิน แต่เรนันโดก็ไม่ได้คิดจะหักเงินเดือนพ่อบ้านหน้านิ่ง อย่างที่คิดเอาไว้แต่แรก แต่ยังจะเพิ่มโอทีให้สักหมื่นดอลลาร์ ค่าที่พ่อบ้านซื่อสัตย์ทำให้เขาคืนดีกับเมียของเขาได้ ท่าทางว่าคืนนี้นารดาจะถูกง้อจนถึงเช้า เพราะในเมนูอาหารฝรั่งของเขาดันมีหอยนางรมสดมาเพิ่มอีกด้วย ส่วนทางด้านของชนทิชา หล่อนกลับมาถึงได้ชลาทิศในวันต่อมากับคู่หมั้นของหล่อนระหว่างที่เขาพักอยู่ที่ห้องนอนของเขา นางเกลี้ยงก็รีบถลามาหาลูกสาว เพราะภาพข่าวที่เปิดตัวโรงแรมที่พัทยามีเรื่องวุ่นวาย ระหว่างงาน ข่าวจากหนังสือพิมพ์ฉบับดังบอกว่าภรรยาของเรนันโดปรากฏตัวในงาน ทั้งที่มีคนเข้าใจผิดว่าชนทิชาในชุดเดรสสีดำอาจจะเป็นภรรยาของเขา แต่กลับไม่ใช่ นี่มันอะไรกัน นี่คืออะไร ชนทิชาหัวเสียที่เห็นนารดาในชุดสีแดงเพลิง ก็นางเนยนะสิคะ คุณแม่จำมันไม่ได้หรือยังไง ชนทิชาสะบัดสะบิ้ง นึกอย่างอาฆาตแค้น อยู่ๆก็ผอมลง แปลงโฉมจนจำไม่ได้ โผล่มาให้คุณเรนันโดหวงมัน พากันไปกกไปกอดกันบนห้องเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง นางเกลี้ยง ทางตามองภาพอย่างละเอียดละอออย่างไม่เชื่อสายตา นางเนย มันสวยขนาดนี้เลยเหรอลูก ก็ใช่นะสิคะ ดูทีแรกแม่ยังคิดว่าเป็นดารานางแบบที่ไหนซะอีก คุณแม่ ชนทิชาแวะมารดา เบาๆสิ เดี๋ยวคู่หมั้นของแกก็ตื่นกันขึ้นมาพอดีหรอก นางเกลี้ยงรีบปิดปากลูกสาวพลวัน หล่อนกระทืบเท้าปึงปังอย่างขัดใจ คอยดูนะ หนิง จะต้องเอาเรื่อง เอาคืนมันให้ได้ หนิงไม่ยอมแพ้มันดอก อุตส่าห์วางแผนจับผัวของมันเป็นเดือนๆ ชนทิชากำมือแน่นอย่างเหลืออด คิดพยายามหาทางสร้างเรื่องต่อไป แผนแรกไม่สำเร็จ ก็ย่อมต้องมีแผนที่สอง จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เกือบสิบสองนาทีเนาะ อ่ะ โอเค ก็หวังว่ามันจะยาวพอ <laughs> นิยาย แฟนนิยายบอกไม่พอ <laughs> แต่มีเวลาเขียนแค่นี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เนาะ เดี๋ยวตาจะเขียนตอนที่ อ่า ยี่สิบแปด ต่อเลยนะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ฟังหรือเปล่า คือถ้าได้ฟังก็ได้ฟังตอนสองทุ่มนั่นแหละ แล้วก็ต้องดู อารมณ์ของท่าน YouTube ด้วยนะคะ ว่าจะให้ตาผ่านหรือเปล่าเนาะ อืม ช่วงนี้ อุปสรรคตาค่อนข้างเยอะค่ะ อ่า ตาพยายามเขียนบทรักแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าตาไม่สามารถใส่อารมณ์เข้าไปมากนะคะ คือถ้าอยากใส่อารมณ์ตาก็ต้องใส่เป็น สิบแปด บวก ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับตานะคะ เนาะ ตาก็เขียนได้เท่านี้แหละ ประมาณนี้เนาะ ก็รอดูถ้ามันผ่านก็ได้ได้ฟังในวันที่ เอ่อ ในตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ในวันที่ หก เมษายน หกสี่ เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ เอ่อ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist เนาะ ตาฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ แล้วก็เขียนความคิดเห็นมาได้นะคะ ในช่องของความคิดเห็นนะคะ ขอให้สนุกกับนิยายนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ